อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Teteh Telling Story วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่านิทานนะคะ แต่ว่าเราจะมาแชร์เกี่ยวกับ
เราจะมาแชร์เกี่ยวกับภาษาค่ะ ซึ่งเป็นภาษาของประเทศมาเลเซียกับภาษาท้องถิ่น สามจังหวัดบ้านเรา
สามจังหวัด โอเคค่ะ
อือฮึ
โอเค เราจะมี2 part นะคะวันนี้ part แรกก็จะเกี่ยวกับ ศัพท์ที่เหมือนกันแต่ว่าใช้ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
กับอีก part หนึ่งก็คือศัพท์ที่คนที่นี่มักจะใช้ผิดเวลาไปมาเลเซียค่ะ
โอเคค่ะ เป็นภาษาของมาเลเซีย มาเลเซีย กับ ภาษามลายูของบ้านเราก็คือขอใช้คำว่าตรงนี้ปัตตานีนะคะ ปัตตานี โอเค มาดู
part แรกกันเลยค่ะ ก็คือคำเหมือนนะคะ
อือฮึ
คำแรกก็คือ ซูเกอร์
ซู ซูเกอร์
อือฮึ
เวลาออกเสียงเป็น e หรือไม่ก็ r ไปเลยนะคะ ซูเกอร์อาจจะเป็นซูกะ
อือฮึ
อือฮึ บ้านเราก็ซูกอ แต่เวลาเขียนก็เขียนเหมือนกันก็คือซูกา แต่เวลาออกเสียงจริงก็คือซูกออเสียงอ โอเค
อือฮึ ซูเกอร์นะที่นี่ก็คือ ภาษามาเลเซียแปลว่าชอบ
ชอบ แต่ของบ้านเราซูกอก็คือ
ยิ้มหรือไม่ก็หัวเราะ
ซูกอ senyum ซูกอที่แปลว่าหัวเราะใช่ไหมคะยิ้ม
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ ยิ้ม ยิ้มกับหัวเราะ โอเค
ชอบกับหัวเราะแต่ว่าชอบในภาษา
โอเค
ของสามจังหวัดนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
อือหือว่า
ก็จะเอาจากคำว่าชอบในภาษาไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ชอบก็มาชอบเสียงเอาเป็นชอบแทนค่ะ
ชอบ
ใช่ แต่ ชอบมาเก็นนี่ชอบกินนี่จังเลยประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ ชอบเหมือนกับว่าเรายืมภาษาไทยมือมลายูกันก็คือเอามาเป็นภาษามลายู
อือฮึ ใช่แล้ว
ก็คือ
ก็จะมี
ช็อตช็อตช็อตก็เลยเป็นชอชอชอมาเกียตูชอมาเกียนี่ชอบกินนู่นกินนี่เหมือนที่บอกสักครู่
อืม ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ
คำต่อไปเลยก็คือกาละมึงกาละ
อือฮึ มัง มังกา มังกาละ กับคำว่า
ใช่แล้ว กาละค่ะ
กาละ
อือฮึ
กาละของมาเลเซียหมายความว่า menggalak
สนับสนุน
อ่า
support หรือไม่ก็ชักจูง
ใช่ galakkan menggalak buat tu buat ni menggalak ก็คือ
อืม อืม
สนับสนุน support ชักจูงให้ทำนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า galak ของบ้านเราก็คือ
อ๋อเหรอ
Jangan galak
อืมอย่าอ้อเหรอ
อย่า
เออ
เออประมาณนี้เหมือนแมวเล่นจนเล่น
ซน
การเล่น
หรือไม่ก็คนนี่แหละค่ะเวลากลางคืนเราเสียงดังอะไรแบบนี้
เด็กๆเด็กๆอ่าฮะอ่าอ่า
เวลาเราเล่นกันผู้ใหญ่ก็จะแบบอย่างไงการหรอกมาเลยมาเลยก็คือเอ้ยอย่าโอ้โรกลางคืนอันต้รายอะไรประมาณนี้ค่ะ
เฮ ย โอเค ได้เนาะ
แล้วค่ะคำต่อไปกันเลย
โอเค
คำต่อไปนั่นก็คือตือปุ้ง
คำว่า เตอ เตอปุง กับคำว่าตะปงเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เตอปง
คำนี้สำคัญมากเลยนะคะน่าสนใจมาก
โอเค น่าสนใจมากเพราะว่า
ตะปุงที่มาเลเซียเนี่ยแปลว่าแป้งที่ทำอาหารนะคะ
อ่า ตะปงใช่ตะปงการดงตะปงใช่ไหมคะตะป่งแต่บ้านเราตะปงก็คือ
ใช ขนมสแน็คอะไรทั้งหลาย
ขนมพวก snack พวกขนมกรอบๆทั้งหลายก็คือตะปงตะปงเด็กๆก็จะรู้ว่าไปเซเว่นโอเคเข้าเซเว่นอยากกิน
อืม ตะปงเรียกตะปงประมาณนี้
อ่าตะปงก็เหมาหมดเลยเป็นตะปง
ใช่ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าที่นู่นก็จะมี ศัพท์สำหรับขนมเหมือนกันค่ะ
อือฮึ
ซึ่งก็คือกุเวมูเว
อา
กุเว่กุเวมูเวจะเป็น
กู เว
มูเว
กูเวกับ
ขนมโบราณอะไรแบบนี้
อ่าขนมโบราณหมายถึงว่าเป็น
ขนมที่มีหลากหลายแบบ
โดยเฉพาะช่วงเช้าใช่ไหมคะเขาทำขายอ่ะไอ้พวกขนมพวกแป้งทอดหรือว่าพวก
ใช่ ขนมชั้น
อะไรหลายๆอย่างใช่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 ก็คือเราก็จะเรียกว่าก๊วยมวย
อะไร ฮะ
อืม
ส่วนที่นี่ก็มีกูเวเหมือนกันนะคะ
อืมซึ่งก็น่าจะมาจากรากศัพท์คำว่ากูเวตรงนี้อะแต่บ้านเราก็จะออกเสียงว่ากู
เว
เว เวเอเว
อีค่ะ
อีเนาะ เป็นกูเวโอเค
W E
เพราะว่าเราออกเสียงว่ากูเวอ่ะ
ใช่ค่ะ
กูเวเนี่ย
ซึ่งแปลว่า
ปาท่องโกก็คือกูเว
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็มาจากรากศัพท์คำว่ากู
เว
เวแต่ว่าบ้านเขากูเวมูเวก็คือ
ขนมหลากหลายชนิด
ช่วงเช้าเออ ได้เนาะ
ได้ค่ะคำต่อไปเลยเป็น
คำต่อไป
ในส่วนของภาคที่สอง
คำที่สองนะคะ
ก็เป็นคำที่คนที่นี่มักใช้ผิดเวลาไปมาเลเซีย
อ่า
คำแรกเลยก็คือ tandas หรือไม่ก็ toilet toilet
ตันดัส ตันดัส หรือว่า
toilet
toilet
toilet ใช่ค่ะ toilet
toilet บางคนก็จะออกเสียงว่าตอยนะออกเป็น
ต่อยที่นู่นเขา
ต เต่าอะตอย
ทีเขาจะออกเป็นต่อเต่า
toilet toilet tandas tandas โอเค บ้านเราก็คือแบบบ้านๆที่ใช้กับใช้พูดกันจริงๆเลยอะก็คือ
เป็นชีวิตประจำวันก็จาเม
จาแม จาแม่
A E
เออีโอเคจาแม่ จาแม่นี่เราก็อยากจะรู้นะคะว่าโอเครากศัพท์มันมาจากคำว่า
จำ
อะไรอะ
อะไรหรือเปล่าจำบังหรือเปล่าเอ่ยที่เขาใช้ผิดกันอะไรแบบนี้
เพราะว่ามันจะมีคนบ้านเราเวลาไปมาเลเซียเราจะถามหาถึงจาแมเราพูดว่า
มาโนจำบัง
นะจามบัง minta masuk jambang ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะเขาก็จะงงอะไรคือจำบังเพราะที่นู่นไม่มีก็จะใช้ตันดัสไม่ก็ต่อยเลิศค่ะ
อือฮึ ใช่ฉะนั้นนิดนึงเราก็ต้องเรียนรู้ศัพท์เนาะ
อ่า
เพื่อที่ว่าจะได้ใช้ถูกต้องสื่อสารกันจะได้รู้เรื่อง
สำคัญมากเดินทางเนี่ย
เออ
ต้องใช้ห้องน้ำบ่อยแน่นอน
ใช่ ใช่งั้นเรียกให้ถูกกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเคคำต่อไป
คำต่อไป ลาวะ
ลาวะ
ใช่ค่ะ
กับบ้านเราคือ
นากา
นา
นากามึงนี่
นากาโอเคเริ่มนากาแล้วนะคะ
<laughs>
<laughs> ลาวะก็คือ
ตลก
ตลกบ้านเขาก็คือตลกยังไงลาวะ awak ni lawak lah.
อ่าอื ม
Bukan jangan lawak, okey.
<laughs>
Awak ni lawak lah. Aku ni แบบตลกจังโอเค
อืม
แต่บ้านเราคำว่าตลกก็คือนากา
อืมนากามึงนี่
ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารากศัพท์ของนากานี่จะมาจากคำว่านากาหรือเปล่าเนาะ
อือฮึ
ซึ่งแต่ถ้าเกิดว่า นากาของมาเลเซีย นากาละ นากาละตรงเนี้ย นากาจะหมายถึง
ซุกซนซนนั่นเอง
Adik ni jangan nakal lah.
อืม น้องคนนี้อยากซนมากนะคะ
หนูอย่าซนนะคะอย่าซน nakal
อืม อืมแต่เราอะเนี่ย ที่ โซนนราแถวสุไหงโกลกก็จะใช้นะคะ
อ่า
ก็จะใช้เป็นลาวะอืม่
เพราะว่า ใช ลาวะลาวะก็ออกเสียงเป็นตัวโอนะลาวะใช่ไหม
อืมตลกเพราะว่าเป็นโซนที่อยู่ใกล้กับมาเลเซียก็อาจจะมีแบบ
ลาวะ
เหมือนกันบ้างอะไรแบบนี้การใช้คำ
เพราะว่าเขาเหมือนว่าเขาก็จะติดชายแดนเขาก็จะไปมาหาสู่กันใช่ไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่บ้านเราในส่วนของโซนอื่นก็จะยังใช้คำว่านากาก็คือตลก
ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่
โอเคค่ะคำต่อไปกันเลย
โอเคคำต่อไปคำว่า
โกโตร
โกโตร โกโตร บ้านเรา
บ้านเราก็ ชื่อมานั่นเอง
เจอมา อันนี้ใครรู้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะคำว่าเจอมา รากศัพท์มาจากคำว่าอะไร
ถึงมัดหรือเปล่าอืม
ใช่ ใช่
อืม
แต่ว่าในรัฐของรัฐอื่นๆอย่างอาจจะเป็นโซนใกล้ๆกับขอบชายแดนไทยบ้านเราก็อาจจะมีใช่ไหม
กลันตันอะไรอย่างนี้ รัฐกลันตันอะไรประมาณนี้
ใช่ แต่โดยกลางอ่ะภาษากลางเขาก็จะไม่ใช้เนาะคำว่าจะมา
ใช้โกโตร
ใช่
ซึ่งแปลว่าสกปรกนะคะ
ใช่ สกปรกโกโตโกโตสกปรกสกปรกค่ะ <laughs> โอเค
<laughs>
จะมา
ใช่ค่ะ
ว่าเราก็สกปรก
อืม โอเคค่ะคำต่อไปกันเลย
คำต่อไปคำว่า
Terkenal หรือว่า famous
เตอร์เก Terkenal ataupun
Famous
famous famous ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็คือ
Famous กัน
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็คือมาจากคำว่า famous
อือฮึ
แต่ของเขาคือมือมลายูกันก็คือใช้คำว่า famous เหมือนกัน แต่เขียนเป็นภาษามลายูอ่ะ ก็คือ famous นี่ ก็ของบ้านเราก็คือ ไหน
Naik nama
Naik nama โอเค
<laughs> Naik nama นะคะ
Naik nama ซึ่งเราคำนี้อาจจะยืมคำของภาษาไทยหรือเปล่า
แปลตรงๆมาจากไทยหรือเปล่า
อ่าฮะ ก็คือ
ขึ้นชื่อ เพราะว่า naik นี่แปลว่าขึ้น <laughs> ชื่อ
<laughs> ชื่อก็ Naik nama
Naik nama ก็ขึ้นชื่อ
แต่ที่เราเอามาแชร์ตรงนี้เพราะว่ามันจะมีเคสที่คนบ้านเราเอาไปใช้ตอนไปมาเลย์อ่ะ
อืม
จะถามว่าเฮ้ย Makanan dalam kedai ni apa yang naik nama?
เขาก็จะงง naik nama เขาไม่ใช้กันเขาจะใช้ terkenal หรือไม่ก็ famous
Makanan apa yang terkenal? Makanan apa yang famous?
อือฮึ
เป็นเมนูอะไรที่ยอดฮิต เมนูอะไรที่ขึ้นชื่อของร้าน
ใช่ค่ะ
เราจะไม่พูดว่า naik nama เนาะ โอเค
โอเคค่ะคำต่อไปกันเลย
คำต่อไปคำว่า
เป็น
open
ใช่ค่ะ pen แต่ว่าภาษามาเลก็จะไม่มี P ก็จะมี P
จะออกเสียงเป็น
เป็น เป็น
ปีปอปาใช่ไหมคะปอปาเป็น
ใช่ค่ะปอปาเป็น
บ้านเราที่ใช้กันเลยจริงๆก็คือ
กาแล
กาแล เป็น
A ก็ E
อ๋อแล
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่า
กาลัมภาษากอลัมโกลัมโกลัมภาษาอาหรับนั่นเอง
ก็กาลัมใช่ไหมกาลัม
ใช่ค่ะ
จากรากศัพท์ภาษาอาหรับเนาะกาลัมแต่ว่าเราก็เพี้ยนมาเป็นกา
กาแล
แล
เป็นกาแลแปลว่าปากกานะคะ อือฮึ
ซึ่งมันจะมีเคสเวลาเหมือนกับว่าเราจะไปยืมปากกาบ้านเขาอ่ะเหมือนกับว่าเราเข้าไปมาเลเซียแล้วจะไปยืมในกรณีที่ว่าเราจะยืมปากกาเราจะพูดว่า
มากรอกข้อมูลอย่างนี้
อ่าฮะ เป็นจำกาแล
Boleh tak อะไรแบบนี้ไม่ได้ เราต้องเป็นจำเป็น boleh tak เป็นใช้คำว่าเป็น
Pinjam pen sekejap pinjam pen นะคะก็คือปากกา
อืม อือฮึ โอเคค่ะ คำต่อไป
อือฮึ
คำสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ police
อ๋อ Balai polis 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 ในที่นี้ก็คือเอามาจากรากศัพท์คำว่า
Police ภาษาอังกฤษนะคะ
police นั่นเอง แต่บ้านๆของเราอ่ะเราจะเรียก police ว่า
ดาดู
ดาดู ดา ดู หรือไม่ก็เซอร์ บ้านเราก็คือซือดาดู ซึ่งบางคนก็จะเรียกสั้นๆว่าดาดู
ใช่ค่ะ
แต่คำว่าดาดู
ดาดูที่แปลว่าตำรวจเนี่ยในภาษามลายูก็จะเป็นอีกความหมายหนึ่ง
ว่า
ลูกเต๋า
ลูกเต๋าบ้าน หมายถึงว่าของประเทศมาเลเซียจะหมายถึงลูกเต๋านะคะ ดาดูตรงนี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปที่นู่นอย่าใช้คำว่าดาดูเด็ดขาดนะคะ ต้องใช้คำว่า
ก็
police
ใช่ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลย เป็น police เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ระหว่างภาษามลายูมาเลเซียกับภาษามลายูใน3จังหวัดนะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม
กดติดตามติ๊งติ๊งติ๊ง
ใช่ค่ะ วิดีโอนี้ก็ขอจบลงก่อน แล้วก็
เจอกันใหม่กับวิดีโอหน้านะคะ
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุม บ๊ายบาย
บาย